มาดูราชวงศ์ที่สำคัญในประเทศจีน part 2ค่ะ ต่อมานะคะคือถัง Dynasty ค่ะ ถัง Dynasty ก็จะประมาณพันกว่าปีที่แล้วนะคะ พันกว่าปีที่แล้วเนี่ยก็เริ่มที่จะมีเรื่องพวกการศึกษาเรื่องการตีพิมพ์มากยิ่งขึ้นนะคะในช่วงนี้ค่ะ แล้วก็จะมีการค้าขายกับเกาหลีญี่ปุ่น แล้วก็เริ่มที่จะรับวัฒนธรรมต่างประเทศเข้ามาในประเทศจีนค่ะ ต่อมาค่ะก็คือซ่ง Dynasty นะคะ ช่วงนี้ก็ประมาณพันกว่าปีประมาณ 800 ถึงพันกว่าปีที่แล้วนะคะ ช่วงนี้ค่ะก็เริ่มที่จะมีพวกธนบัตรนะคะในประเทศจีน แล้วก็จะเริ่มจะมีเริ่มเครื่องปั้นดินเผาเข้ามาค่ะ ช่วงนี้นะคะการศึกษาก็เริ่มแพร่กระจายในเมืองจีนมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นหยวน Dynasty นะคะหยวน Dynasty เนี่ยก็จะมา 800 ถึง 700 ปีที่แล้วนะคะ ซึ่งช่วงนี้ค่ะก็จะเป็นช่วงที่เพิ่งประเทศจีนโดนมองโกเลียตีนะคะ แล้วก็ได้พ่ายแพ้ไป เพราะฉะนั้นราชวงศ์นี้นะคะจะเป็นราชวงศ์ของมองโกเลียค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่มีการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆนะคะ อย่างเช่นการแพทย์นะคะ ด้านการยาจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเริ่มที่จะมีมะนาวเข้ามาในประเทศจีนนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีคนดังนะคะ ชื่อมาโคโปโลนะคะ ก็คือเข้ามาช่วงนี้เช่นกันค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะได้ประทับใจกับเมืองจีนมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นหมิง Dynasty นะคะ ราชวงศ์หมิงค่ะ ช่วงนี้นะคะก็คือคนจีนได้ตีมองโกเลียกลับนะคะ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ราชวงศ์นี้ก็คือเป็นคนจีนมาปกครองนะคะ ซึ่งช่วงนี้นะคะก็จะมีเรื่องเขาได้สร้างราชวงศ์ต้องห้ามในเมืองปักกิ่งที่ตอนนี้ที่เราได้เห็นกันทุกวันนี้นะคะ ก็ได้สร้างขึ้นมานานแล้วนะคะ ต่อมาแล้วก็ราชวงศ์สุดท้ายของประเทศจีนนะคะ ก็คือชิง Dynasty ค่ะ ราชวงศ์ชิงนะคะ ราชวงศ์ชิงนี่แหละก็เป็นช่วงที่ประเทศจีนมีพื้นที่ที่ใหญ่มากที่สุดในที่ผ่านมาเลยค่ะ เขาได้มีหนังสือประวัติศาสตร์นะคะ ที่สำคัญของประเทศจีนนะคะ ชื่อว่าซื่อคู่เฉียนชูนะคะ ถ้าใครอยากจะไปอ่านก็สามารถอ่านได้นะคะ แต่สุดท้ายนะคะ ราชวงศ์นี้ก็ได้หมดสิ้นไปนะคะ เนื่องจากว่ามีการทะเลาะกันภายในนะคะ แล้วก็มีการต่อสู้นะคะจากประชากรทั่วไปค่ะ แล้วนอกจากนั้นนะคะก็ได้โดนประเทศอื่นๆนะคะ ในฝั่งพวกยุโรปนะคะ พวกญี่ปุ่นอะไรเงี้ยค่ะ มาโจมตีค่ะ ในช่วงนั้นนะคะ คนที่เป็นพระมหากษัตริย์ชื่อผูอีนะคะ ผูอีเนี่ยก็ได้แบบพ่ายแพ้นะคะ ในปี 1911 ค่ะ ซึ่งก็ไม่นานนะ จริงไหมก็ไม่นานนะ ถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้อย่าลืมกดไลค์ แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย